Gel Cleanse เนื่องจากสสารธรรมชาติในชั้นบรรยากาศมีไนโตรเจน ออกซิเจน และไฮโดรเจนมากมาย เมื่อทั้งหมดมารวมตัวกัน จะทำให้เกิดฟิล์มบางๆบนผิวหน้า ถ้าเราใช้สบู่ฟอง สบู่ก้อน หรือโฟม ก็ยิ่งทำให้เกิดฟิล์มชนิดนี้หนามากขึ้น สังเกตได้จากผิวหน้าของเราที่ตึงผิดปกติหลังจากล้างหน้า
ลักษณะการล้างแล้วหลังจากที่ล้างเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าตึงตึงเปี้ยเลยบางคนรู้สึกชอบ แต่ไอการที่รู้สึกชอบหรือรู้สึกตึงเกินไปเนี่ยมันคือการที่ทิ้งโครงสร้างของสสารนั้นไว้อยู่บนผิวเรา สิ่งนี้สำคัญมากนะคะการที่ทิ้งโครงสร้างนั้นมันก็คือเป็นการขวางที่เราจะบำรุงวิตามินอะไรลงไปเนี่ยฉะนั้นขั้นตอนนี้เราถึงใส่ใจกับมันมากเพราะว่ายังไงซะทุกคนก็ ต้องใช้อ่ะมันต้องใช้เจลล้างหน้าต้องใช้โฟมล้างหน้าฉะนั้นการที่ใช้โครงสร้างของเจลล้างหน้าของเราเนี่ยมันจะทิ้งโครงสร้างของฟิล์มเนี่ย บางที่สุด
จึงแนะนำให้ใช้ Gel Cleanse เนื่องจากจะทำให้เกิดฟิล์มชนิดนี้บางที่สุด Gel Cleanse ผลิตภัณฑ์ที่มี บี เอช เอ ธรรมชาติที่สามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์บนผิวหน้า เร่งการขจัดและผลัดเซลล์ผิวอย่างต่อเนื่องและปลอดภัย ไม่ระคายเคือง และสามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้ดี อีกทั้งยังคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว
โครงสร้างที่บอกว่า บี เอช เอ ธรรมชาติเนี่ยมันคือกรดอ่อนๆจากผลไม้สำคัญไหมสำหรับหน้าของเราในการที่ขับของเสียหรือทิ้งสิ่งที่มันเป็นมันๆอยู่บนผิวเราเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเพราะอะไรหน้าเรามันมีความมันออกตลอดเวลาฉะนั้นการที่ใช้สารธรรมชาติที่มาชำระออกไปเนี่ยและทำให้เกิดฟิล์มที่บางที่สุดที่คงค้างอยู่บนผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่มันอ่อนและละเอียดที่สุดสำหรับใบหน้าเราค่ะ
ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย Gel Cleanse บีบ Gel Cleanse ลงบนฝ่ามือ แต้ม Gel Cleanse หกจุดบนใบหน้าและลำคอ และถูนวดบนใบหน้าเบาๆ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
หลังจากที่ใช้ Gel Cleanse จะรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยจะเย็นๆ นิ่มๆ เบาๆ จะไม่รู้สึกว่าเลยว่าหน้าตึงนะคะ จะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยเหมือนเบาๆ โปร่งๆ
Cell Freshener Cell Freshener โทนเนอร์ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อความอ่อนโยนของผิวหน้า ไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และทำความสะอาดได้ล้ำลึกเพื่อความบริสุทธิ์ สะอาดหมดจดของผิวหน้า
Gel Freshener นะคะ คือโทนเนอร์ที่ใช้เพื่อปรับสภาพผิวเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดผิว และคนส่วนใหญ่จะละเลยสำคัญที่สุดคือตรงนี้นะคะ คือหลังจากที่เราล้างด้วยเจลเนี่ยนะคะ ที่เราบอกว่ามันยังคงเหลือฟิล์มบางๆ การล้างที่สำคัญที่สุดคือต้องเช็ดฟิล์มนั้นออกไปให้